สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ดูท้องฟ้าวันนี้นะคะ ยามเย็นสองทุ่มครึ่งจะสามทุ่มแล้วล่ะนะคะ ก็สีท้องฟ้าเป็นสี ออกส้มๆนะคะ ทุกคน เหมือนฝนจะตกแรงเลยนะคืนนี้นะคะ เพราะอากาศครึ้มๆนะคะ ก็เอามาให้ดูว่าเห็นภาพแบบนี้เนาะวันนี้ได้ไปดูนะคะ เกี่ยวกับ ทหารพรานที่ออกมาพูดว่า ตามตะเข็บชายแดนเขมรน่ะ เข้ามายึดพื้นที่ในประเทศไทย ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ ไปดูแลบ้างนะคะ นั่นคืออธิปไตยของประเทศไทยเนาะ ที่บอกเข้ามายึดและตั้งฐาน ตามตะเข็บชายแดนน่ะ ทหารพรานอดีตทหารพรานท่านออกมาพูดเนาะ อันนี้ก็อยากเห็นบ้านเมืองของเราสงบสุข อธิปไตย อย่าให้เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ก็ขอให้เป็นอย่างว่าเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ